เล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับกับผม watraachsiih นะครับ ก็มาพบเจอพี่ๆเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เข้าสู่ อี พี ที่ เก้าแปดเจ็ด นะครับ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็เหมือนเดิมครับฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ กด ติดตามนะครับนะเป็นกำลังใจนะครับ ชมแล้วพิจารณาเอานะครับชมแล้วชอบสนใจองค์ไหนก็ ทักทายสอบถามราคามานะครับราคาแบ่งปัน ดูให้ชอบก่อนนะครับ เพราะว่าพระทุกอย่างผมขายราคาแบ่งปันนะพี่ๆนะ ก็ไม่ได้ขายการันตีนะครับนะไม่ได้ขายประกันพี่ๆดูเอานะครับดูให้ชอบก่อน เพราะว่าพระบางอย่าง ผมก็ ดูดูไม่เป็นนะครับนะดูไม่ขาดนะก็ดูแค่ขายนะเล่นแค่ชอบประมาณนั้นนะครับนะ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะมีภาพมานำเสนอพี่ๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้ วันนี้มาเริ่มกันกับองค์แรกนะครับเป็นสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์ปลกโพนะพี่ๆนะนี่ เราจะเห็นว่ามี เม็ดปกโพอยู่ด้านบนนะครับนะนี่ สำหรับพิมพ์นี้จะคล้ายๆมีเส้นประทิป นะครับนะ พระก็สภาพผ่านการใช้นะพระอยู่ในตลับนะครับนะ มีคราบกาวคราบรองยางรองนะครับนะติด ผมก็เคยแค่เผลอแค่นะครับนะน่าจะเป็นกาวร้อนนะครับนะติดเนื้อเนื้อก็เลยร่อนออกเลยไม่ได้แคะต่อนะครับนะ เนี่ยเจ้าของน่าจะหยอดกาวด้วยนะครับนะ เนี่ย เนื้อจะโซนนุ่มนะครับนะสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์ปลกโพนะพี่ๆนะ เนี่ยมาดูพี่ๆนะ นี่ฮะเนื้อหา นี่ฮะ มีเม็ดดำเม็ดแดง เนื้อจะเป็นไตเลยนะครับนะ สมเด็จบางขุนพรหม ขอบข้างนะครับ องค์พระน่าจะใช้จากการการสึกน่าจะเกิดจากการกร่อนของผิวนะครับนะเหงือคราบเหงื่อคราบน้ำนะครับนะ นี่ พระจะอยู่จะหลับนี่นี่นี่ก้อนเม็ดกรวดเทาๆพี่เห็นไหม พระได้หนาสมบูรณ์นะครับนะ นะครับ พระกร่อนนะครับไม่ได้สึกจากการใช้นะครับนะ ไม่ได้สึกจากการสัมผัสนะน่าจะกร่อนเหงื่อกร่อนน้ำนะครับแล้วเข้า เนี่ย เห็นไหมมันกร่อนแบบผิว ผิวพรุนธรรมชาตินะ เนี่ยดูพี่ๆดู น่าจะเกิดจาก อะไรสักอย่างนะครับน้ำแบบ ใส่แช่น้ำใส่เล่นเหงื่อนะครับนะบ่อยๆนะ เอออาจจะเกิดจากการประมาณนั้นครับนะเพราะว่าบางที เรา ชาวบ้านอาจจะที่บูชาได้เป็นเจ้าของพระเดิมอาจจะ อะไรอาชีพเขาบางทีบางคนอาจจะ ทำประมงอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ๆนะผมก็ไม่เข้าใจว่า เจ้าของเดิม ใช้เรียกว่าใช้ชีวิตประจำวันประกอบอาชีพยังไงนะครับนะเออ ก็ก็มีส่วนนะบางทีอาจจะ ลงน้ำดำเรืออะไรอย่างเงี้ยทุกวันทุกวี่ทุกวันนะหลายๆวันเข้านะครับนะหรือว่าเป็นประจำนะค่อนข้างจะเป็นประจำเนี่ยก็มีส่วนทำให้ผิวพระเกิดสภาพแปรสภาพประมาณนี้ได้นะครับนะ นี่ฮะสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ปลกโพ นะครับอ่ะโอเค องค์แรก องค์ต่อมาครับเป็นสมเด็จ พิมพ์ข้างอู่นะหลวงพ่อสวงวัดชีพระขาวนะพี่ๆนะองค์นี้ ผิวพรรณเดิมๆเลยนะพิมพ์ข้างอู่นะพี่ๆนะ อันนี้ฮะดูฮะ แต่งข้างนะผิวบานพันเดิมๆเลยพี่ๆดู นะครับนะเนี่ยรอยตะไบ เนื้อหาผิวพรรณสวยงามนะครับนะไม่สึกเยอะนะครับนะ พระอยู่ในตะเลี่ยมในตลับนะครับนะ เนี่ยผิวตะกันคราบเหงื่อ เนี่ยผิวมะละเลย เนี่ยดูจากผิวนะครับนะเป็นมะละเลย ดูขอบข้างนะพี่นะขอบตัดเนี่ย พระหล่อช่อนะครับนะแล้วก็ตัดแต่งตะไบ เนี่ย เนี่ยพระมีประกบหุ่นเทียนพี่เห็นไหม ประกบ ประกบหุ่นเทียนนะครับนะเพื่อ เข้าช่อนะเพื่อให้หนานะครับนะพี่เห็นไหม หล่อเสร็จก็จะมี ครีบประกบแล้วช่างก็จะแต่งตะไบนะครับนะขอบข้าง นี่ฮะเห็นไหม ชมด้านหลังนะครับนะนี่ผิวพรรณเดิมๆเลย ย่นย่นเลยดูพี่ๆย่นย่นเลย เนี่ยผิวตะกันคราบสนิมคราบซา เนี่ยเนี่ยช่างก็มีการ ลงแปลงแต่งตะไบ คราบตะกันคราบหูดนะครับนะนิดนึงนะครับนะนี่ คือธรรมชาติเลยนะครับนะนี่ สมเด็จอุข้างอู่นะครับหลวงพ่อสวงวัดชีพระขาวนะพี่ๆนะอ่ะโอเคประมาณนี้ องค์ต่อมาครับเป็นปิดตาพิมพ์กลางนะหลวงพ่อแก้ววัดเทวันนะพี่ๆนะองค์นี้สวย นะครับ นี่ฮะเป็นพิมพ์กลางนะพี่ๆนะองค์นี้เป็นพิมพ์กลาง ปิดตาพิมพ์กลางหลังแบบนะครับนะหลวงพ่อแก้ววัดเทวัน สภาพสมบูรณ์สุดๆนะพี่ๆนะดูฮะ จะเห็นหูเห็นครอบหมูสะเบาอยู่ เนี่ยพี่ๆเห็นไหมร่องข้างบนนี่จะเห็นร่องลึกเนี่ยเขาไม่พิมพ์เลยนะครับนะพี่ๆเห็นไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขออนุญาตหาไม้ก่อนนะครับนะ ขออนุญาตใช้ปากกานะพี่ๆนะนี่ พี่ๆเห็นไหมเนี่ยร่องด้านบนเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นร่องเลย พระค่อนข้างสมบูรณ์นะพี่เห็นไหม เนี่ยเป็นร่องลึกเลยร่องสะเบานะครับนะ ปิดทองเดิมพี่ๆมาดู โอ้โหนะ สวยมากนะครับตรงนี้ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพิมพ์กลางหลังแบบนะครับนะ พระไม่มีกระเทาะหักซ่อมเลยนะครับนะ เนี่ยฮะดูฮะ ปิดทอง เป็นพระเนื้อตระกูลผงคุกลักนะพี่ๆนะ ดูพี่ๆดูด้านหลัง เนื้อหา ไม่มีปริซ่อมเลยนะครับนะเดิมๆด้านหลังแบบนะพี่ๆนะเห็นไหม นี่ฮะ ดูทุกซอกทุกมุมเลยพี่ๆนะ เพื่อประกอบการตัดสินใจของพี่ๆนะครับนะเพราะว่าผมขายไม่ได้การันตีพี่ๆดูแล้วก็พิจารณาดูให้ชอบก่อน นะครับนี่ ปิดตาพิมพ์กลางหลังแบบนะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะพี่ๆนะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับนะ องค์ต่อมาครับเป็นปิดตา น่าจะเรียกว่าเป็นปิดตาที่ว่ามีอายุเก่าแก่ พอสมควรนะครับหรือว่าเก่าแก่ที่สุดผมก็ไม่แน่ใจนะครับนะ เขาเรียกว่าปิดตาทายาทนะพี่ๆนะองค์นี้ก็จะมีหลายพิมพ์นะพิมพ์นี้ผมไม่แน่ใจว่าพิมพ์ชีโบหรือเปล่านะครับนะ เออมีหลายพิมพ์ ก็จะมีเนื้อออกหลายๆโซนนะครับนะชินตะกัวชินสำริด ชินหลายๆนะครับนะออกออกมี ไม่แน่ใจน่าจะมีชินเงินด้วยนะประมาณนั้นนะครับนะองค์นี้เป็นชินชินตะกั่วนะพี่ๆนะ นี่ฮะดูว่าความเก่าตะกั่วนะครับนะ ปิดตาไทยย่านนะครับนะเขาเรียกว่า ปิดตาที่ว่ามี พระหล่อปิดตาที่ว่าอายุเก่าแก่นะครับนะ นี่ฮะ ภาพผมไม่แน่ใจนะว่า เป็นพิมพ์ประกบบล็อกประกบหรือเปล่าแต่ว่าองค์นี้น่าจะมีพิมพ์ประกบนะน่าจะเกิดจากการประกบหุ่นเทียนของแม่พิมพ์นะครับพี่ๆนะเห็นไหม นะครับนะนี่ นี่ นะครับ ปิดตาไทยย่านนะครับนะชินตะกั่วนะพี่ๆนะองค์นี้เป็นชินตะกั่ว นะครับ ก็จะประกบหุ่นเทียนแล้วก็เทช่อช่อชนวนน่าจะอยู่ด้านล่างเนี่ยตรงเนี้ยการชนวนช่อนะ เออ เก่าได้อายุนะครับพี่ๆนะเห็นไหมคราบ ไข่คราบอะไรพวกเนี้ยธรรมชาตินะครับนะตะกั่วเก่าด้วยนะครับนะ น่าจะเป็นพิมพ์ พิมพ์ยาวหรือพิมพ์จีโบมีหลายพิมพ์นะพี่ๆนะผมผมอาจจะไม่เก่งเรื่องพิมพ์นะครับนะนี่ ปิดตาทายาทนะครับนะอ่ะโอเคประมาณนี้ องค์ต่อมาครับเป็น กลิ่ง องค์นี้สวยมากที่เช่ามาเนี่ยถือว่าเพราะความสวยเลยแต่ว่าไม่ทราบที่นะแต่ว่าเช่าเพราะความสวย นะครับเนี่ยฮะเป็นพิมพ์หลังบัวนะพี่ๆนะหลังบัว ที่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมก็จะน่าจะตีเป็น กลิ่งวัดประสาทนะพี่ๆนะเออเบื้องต้นนะน่าจะ เป็นเป็นกริ่งวัดประสาทหรือเปล่านะครับนะนะครับแต่ว่าค่อนข้างหายากเลยสภาพนี้ผมว่านะครับนะเพราะว่าพระน่าจะเขาเรียกว่าน่าจะเปียกทองนะเปียกทองทั้งองค์ พระที่เปียกทองเนี่ยส่วนมากจะจะเป็นพระที่ว่าเป็นกรรมการอะไรพวกนี้นะพี่นะสร้างน้อยนะครับนะแล้วองค์นี้ถือว่า สวยสมบูรณ์มากนะครับนะอุดกลิ่งแล้วก็ดูพี่ๆดู นะครับ พระในแต่ละ ชุดแต่แต่สำนักเนี่ย จะหาสวยๆแบบเปียกทองทั้งองค์อย่างนี้นะค่อนข้างหายากนะครับนะ เนี่ยฮะ เป็นกลิ่งฐานบัวนะครับนะหลังบัวนะครับนะน่าจะเป็นขออนุญาตตีเป็นเป็น เอ่อ วัดประสาทนะครับนะหรือว่าอาจจะเป็นสายวัดสุทัศน์ก็เป็นไปได้นะพี่ๆนะดูฮะ เปียกทองทั้งองค์นะครับนะองค์นี้ได้ได้สวยนะครับนะจริงๆนะครับนะ ไม่ทราบที่หรอกแต่ว่าองค์พระสวยมากนะครับนะ อดไม่ได้นะครับนะนี่ดูฮะความสวยขององค์พระนะครับนะ เนี่ยเป็นพิมพ์ฐานบัวนะพี่ๆนะอาจจะเป็นเกจินะครับนะหรือว่าเป็นวัดประสาทหรือว่าสายวัดสุทัศน์นะครับ เป็นเกจิสายวัดสุทัศน์ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับพี่ๆดูโลหะเนี่ยผิวแบบเดิมๆเลยพี่ๆเห็นไหมหล่อมาแล้วอุดกลิ่งพี่ๆดู อุดกลิ่งเดิมๆเลยนะครับนะเห็นไหมตะกันหล่อขี้เบ้าเดิมเอ่อตะไบเดิมพี่ๆเห็นไหม องค์นี้บอกเลยสวย คุ้มค่ากับที่ได้เช่ามานะเพราะว่าพระองค์พระสวยมากแต่ว่า ไม่ทราบที่หรอกครับไม่ทราบที่แน่ชัดหรอกว่าองค์เป็นองค์ วัดไหนนะครับนะแต่ว่าเช่าเพราะว่า องค์พระนั้นสวยมากจริงๆนะครับนะเอาโอเคประมาณนี้พี่ๆ องค์ต่อมาน่าจะเรียกว่าเป็นพิมพ์พระหล่อพิมพ์นาคปกนะครับนะเกจิยุคเก่าท่านจะนิยมสร้างบางทีอาจจะเป็นพระกุหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าพระเกจิองค์เก่าบางทีท่านจะนิยมสร้าง รูปหล่อแบบใหญ่ๆอย่างนี้นะครับนะเนี่ยผมดูก็น่าจะเป็นปก ผมไม่แน่ใจนะว่า จะเป็นปกพี่ไม้หรือเปล่าเออ เกจิโคราชนะเออโมโตบ้านกล้วยหรือว่าพรหมสารรอดเนี่ยแหละประมาณเนี่ยนะผมยังจำสอง สองท่านนี่ยังยังจับสับสนอยู่นะครับแต่ว่าเป็นพระบ้านผมแหละแต่ว่าผมจำไม่ได้นะเออจะใช่หรือเปล่าไม่ทราบนะแต่ว่าคุ้นๆนะครับนะเนี่ยปลกพรหมสอนรอดนะครับนะหรือว่าปกพระโตวัดบ้านกล้วยก็ไม่แน่ใจนะครับนะหรือว่าไม่หรือหรือหรือถ้าไม่ใช่ก็อาจจะเป็นพระทางอื่นเกจิทางอื่นนะครับแต่ว่าเนี่ยดูพี่ดูขี้เบ้าเดิมๆเลยนะพระอย่างนี้ก็สมควรแก่การรักษาไว้เหมือนกันนะพี่ๆนะเพราะว่าบางทีความเก่าแล้วก็สภาพความสมบูรณ์พี่ๆดูดูนะครับเป็นปลกนะครับนะรูปหล่อปลกนะครับนะนี่ หล่อดินเบ้าเดิมๆนะครับเนี่ย อาจจะไม่สวยหรือว่าอาจจะบูชาอะไรยากแต่ว่าศิลปะเนี่ยพวกนี้น่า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 รักษาน่า สะสมไว้นะครับนะนี่พูดถึงอันนี้เป็นเป็นพูดถึงมุมความเข้าใจของผมนะพี่นะดูฮะ แล้วความสวยนะเดิมๆเลยขี้เบ้าดูพี่ๆดู นะ เนี่ยผมก็ตีเป็นเกจิหลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วยหรือว่าผมมาสอนรอดนะครับนะอาจจะเป็นปลกโคราชเขาเรียกว่าปลกพิมายอะไรเนี่ยนะครับนะ เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยผมก็ดูน่าจะประมาณนั้นนะครับนะใช่หรือเปล่าไม่ทราบนะพี่ๆนะชมแล้วก็พิจารณาเอานะครับนะนี่ประมาณนี้ ดูฮะความสมบูรณ์นะครับนะองค์นี้ เนี่ยดูฮะ ขี้เบ้ายังอยู่เลยนะครับนะอ่ะโอเคประมาณนี้มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ อี พี นี้นะครับนะเป็นลูกอมเนื้อผงนะพี่ๆนะอันนี้ผมไม่ทราบมันเป็นหลวงพ่ออะไรพี่ๆดูเอานะเป็นเป็นลูกอมเนื้อผงนะพี่ๆนะดู ผงประมาณนี้เลย เนี่ยพี่ๆดู เนี่ย ลูกอมเนื้อผง นะครับแต่ไม่ทราบที่นะพี่ๆนะ ถ้าเป็นสายตรงนะเขาน่าจะพอทราบเพราะว่า ลักษณะผงหรืออะไรประมาณนี้จะเป็นเอกลักษณ์นะครับนะ เออ ก็อาจจะพอได้นะถ้าเป็นสายตรงนะแต่ว่าผมไม่ทราบที่เอาพี่ๆดูเอา พิจารณาเอาเลยนะครับนะ ลูกอมเนื้อผงนะครับนะไม่ทราบที่ ผงจะออกเป็นเป็นเป็นซุยๆเป็นสมเด็จนะพี่ๆนะผงเนี่ยประมาณนี้เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ลูกอมเนื้อผงนะครับนะก็ไซส์ขนาดก็ประมาณนี้นะครับดูเทียบกับ กล้องนะประมาณนี้นะพี่ๆนะอ่ะ วันนี้ก็ ขออนุญาต แบบ เร่งเรียกว่า กระชับหน่อยแล้วกันครับพี่ๆนะเพราะว่า อยากให้เสร็จเร็วๆนะครับนะเพราะว่า วันสองวันนี้ผมจะทำคลิป รู้สึกจะเร็วหน่อยนะครับเพราะว่า สภาพร่างกาย บางที อยู่ดึกเริ่มจะไม่ไหวนะครับร่างกายก็ ไม่ไหวจริงๆนะครับนะอันนี้พูดตรงๆนะครับเพราะว่าแต่เช้า แล้วก็ นอนดึกเลยนะครับอันนี้ นะครับนะผมจริงๆนะครับนะไม่ไม่อยากจะเป็นข้ออ้างหรอกแต่ว่าเรา ก็ทำมากินนะแต่ว่า นอน ตีหนึ่งตีสองเนี่ยตีสองเนี่ยเป็นเป็นเป็นพื้นพื้นฐานเลยนะครับเป็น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 หลักๆเลยเท่าที่ผมทำงาน ในช่วงนี้ระยะนี้เป็นเป็นหลายปีนะครับนะเพราะว่า กว่าจะทำเสร็จพี่ๆบางท่านอาจจะ ไม่ทราบนะว่าการทำคลิปลงเนี่ย จะ ยังไงนะเพราะว่าขั้นตอนการทำเนี่ย จะมีประมาณ สามสี่ ขั้นตอนนะพี่ๆนะไม่ใช่ว่าถ่ายปุ๊บแล้วลงเลยเพราะถ่ายเสร็จเนี่ยต้อง ตัดแต่งแล้วก็ ปรับแต่งนะครับนะการแต่ละขั้นตอนเนี่ยจะใช้ระยะเวลาพอสมควรเลยเหมือนจะแบบ เท่าแบบประมาณแบบเท่าตัวบวกทบเท่าตัวเลยนะครับอย่างสมมุติถ้าถ้าทำถ่ายคลิปเนี่ยสักสิบนาทีนะก็จะตัดแต่งอีกสิบนาทีแล้วก็ปรับแต่งนะครับโหลดอีกสิบนาที อะไรอีกสิบนาทีนะประมาณนั้นนะพี่ๆนะเออเพราะว่าปกติผมก็จะทำ เนี่ยประมาณนี้นะครับนะแล้วก็จะเสร็จประมาณ บางบางถ้าลงเร็วก็อาจจะเสร็จ สามสี่ ทุ่มนะครับนะ แล้วก็นั่งอาจจะนั่งรอลูกค้าบางทีโหลดกว่าจะโหลดเสร็จอย่างเดียวนะกว่าจะทำงานเสร็จลงให้พี่ๆดูได้เนี่ยบางทีอาจจะทิ้งเที่ยงคืนตีหนึ่งเลยก็มีนะบางคลิปหลายๆคลิปเลยแหละไม่ใช่ว่าบางคลิปนะครับนะก็ร่างกายก็จะไม่ไหวเริ่มไม่ไหวแล้วก็เพราะว่าต้องมีภาระทุกวันครับตื่นเช้านอนดึกนะครับนะก็ช่วงนี้อาจจะ ลองลองปรับเปลี่ยน ว่า ไหวหรือเปล่าไม่ทราบนะครับเพราะว่าบางทีก็ ก็ ยังไงอะมัน มัน มันมันฟิกเวลาไม่ได้นะเข้าใจนะครับนะเพราะว่า ต้องต้องหาเวลามามาลงแล้วก็พยายามลงเร็วๆนะครับนะเผื่อจะได้พักหลังก็จะได้เออนอนเนี่ยเริ่มตีหนึ่งตีสองบางทีอาจจะแต่ก่อนอาจจะนั่งเลยเลยตะเลิดตีสองตีสามตีสี่นะครับนะเออช่วงนี้ก็เลยอาจจะ เต็มที่นะครับนะเออพยายามนอนเร็วๆหน่อยเพราะว่าลงแล้วก็ต้องบางทีต้องติดตามงานนะบางทีเรา รอลูกค้าบ้างอะไรบางทีได้มั่งไม่ได้มั่งก็ต้องนั่ง นะครับนะรอไปยันตีหนึ่งเที่ยงคืนก็มีนะครับนะวันพักเนี้ยก็เลยพยายามลงเร็วๆเอาแบบถ้าองค์ไหนไม่ แต่ไม่มีสคริปต์หรอกนะฮะเอาแบบพูดแบบกระชับกระชับนะครับนะให้มันไวนิดนึงนะครับนะเออเพราะว่า ไม่ให้ยืดเยื้อนะครับนะเออเพราะว่าขั้นตอนกันอีกหลายขั้นตอนอ่าวันนี้ก็มีมานำเสนอพี่ๆประมาณนี้นะครับนะ นะครับนะก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักทายสอบถามราคามานะครับราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับนะ นะครับนะวันนี้ผม watraachsiih ก็ขออนุญาตกลับลาไปก่อนไว้โอกาสหน้ามาพบเจอกันใหม่สำหรับวันนี้โชคดี มีความสุขทุกท่านครับวันนี้สวัสดีครับ